ลืมขาตั้งกล้องพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีช่วงเช้า
สวัสดีครับ
ว้าว Not till you see สวัสดีครับ Good morning.
Morning, สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้า Thailand say
Early morning.
early morning early morning เขาก็ตื่นแต่เช้าเลยใช่ไหม วันนี้เดินทางไปไหนคะทุกคนเดินทางไปที่เกาะสิมิลันนะคะ ตอนนี้ก็รถมารับเรียบร้อยกำลังจะออกเดินทางกัน ยิงยาวเลยนะคะ สำหรับโน่นนักท่องเที่ยวก็อยู่ในรถแล้ว โอเคนะคะทีนี้ยิงยาวเลยถึงเกาะทีเดียวเลยทีนี้ ตื่นแต่เช้า พ่อใหญ่ไม่ได้อาบน้ำเลยทุกคน เพราะอะไร
เดี๋ยวพี่ กินหายายาทานนะเดี๋ยวที่ท่าเรือก็มียาให้ทาน
อ่าฮะ จ้ะ
เราเมาเรือ
เมาถ้าเมาก็มันก็ต้องกินยานั่นแหละกินยาไหม
กินยาไว้ก่อนดักไว้ก่อน กินอาหารเช้ากินยา
กินอาหารเช้าแล้วก็กินยา
มีข้าวต้มมีอะไรเยอะ
เมาเมื่อวานนี้ก็เมาแต่ไม่ถึงกับอ้วกแค่นั้นแหละ
หากลับจากนู่นก็มีอาหารทานอีกกลับจากเกาะนะ
อาหารเย็นเหรอ
มีส้มตำมีบะหมี่ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
มีกาแฟ
ของเขาจะ เมื่อเช้าเมื่อวานตอนเช้าไปจะมีกาแฟ breakfast ตอนเช้าแล้วก็ อาหารเที่ยง พอขากลับเขาก็ เอามาส่งที่ท่าเรือแล้วก็จะมีรถ เรียกเอาเลยเรียกลูกค้ากลับส่งลงโรงแรมเลยไม่มีเลี้ยงไม่มีเลี้ยงอีก
ใช่ ไอ้นี้เป็นท่าเรือส่วนตัว
อืม
private pier ขึ้นแล้วขึ้น
โอ้
โรงงานเลย
เมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าจะพอๆกับทัวร์นี้นะทัวร์ตกปลาเมื่อวานอะล่องเรือตกปลาเมื่อวานอะ สาม3,000 3,600นะ 3,600ต่อคน อาหารมีเช้า breakfast แล้วก็เที่ยง
มีสามเวลาที่นี่
อันนี้สามเวลาเลยเหรอ
ครับเพราะว่าตอนเย็นนี่ขากลับมาต้องทานนะเพราะว่านั่งเรือนั่งรถยาวอีก
เนาะ ไกลอยู่นะน่ะ
เดี๋ยวหิว
ใช่
ขอขึ้นรถที่ทานก่อน
พี่น้องลืมขาตั้งกล้องไปไงซอยถือ
พี่ต้องมีเบอร์โทรที่ละที่นั่นแหละโทรให้น้องเขาเก็บให้
เดี๋ยวโทรให้เขาเก็บไว้ให้ เขารู้แหละว่าเป็นของลูกค้าก็ต้องเก็บไว้นั่นแหละเคาน์เตอร์หน้า front นั่นแหละ ไม่หายหรอก
มีเบอร์โทรโรงแรมไหม
มีอยู่เดี๋ยวโทรบอก
เดี๋ยวขึ้นมาก็โทรให้น้องเก็บให้
เดี๋ยวโทรบอก reception ไปเก็บไว้ให้ เราถือลงมาซอย เราถือลง มาจากห้องอ่ะ เราที่นี่ว่าจะมาเอาผ้าเช็ดตัว
ที่นี่ลากูน่าชื่อมันชื่อลากูน่า
ทีนี้เขาก็เลยบอก
เฮียลากูน่าบีช
Uh-huh.
Name is Laguna Beach.
บ่มีผ้ามันเบิดเขายังบ่เอามาใส่ไว้ผ้าแบบว่าให้ลูกค้าไปทะเลไปหยังสินะ
This is the center. The beach is after that.
วันนี้ แล้วก็เลยขึ้นไปข้างบน
Okay.
ไปเอาผ้าเช็ดตัวอยู่ตรง
One more kilometer is the beach.
ห้อง
<laughs>
Yeah.
Oh no, 500 meters
กลับลงมาเอาตั้งแต่กระเป๋า ขาตั้งกล้องเจ้าของถือซอยบ่เอานี่ผมก็ได้แต่กระเป๋าผ้าเจ้าของ
from here. Laguna.
ก็เลยพลาดเลยไม่ได้มา ไม่ได้ขาตั้งกล้องมาเพราะใหญ่ว่าที่นั่นมีขายไหมถ้ามีขายเราก็ซื้อเอาใหม่โอ้เต็มห้องแล้วทุกคน ซื้อไหมซื้อไหมวันนี้กล้องที่กล้องเล็กๆอ่ะกล้อง GoPro อ่ะว่าจะเอามาใช้ก็ ยังไม่ได้เรียนรู้วิธีการใช้ก็ทิ้งอยู่ในห้องนั่นแหละ ยังไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์อะไรเลย
Smile.
สมัยโอนโอ้ยมาแต่เจ้าของเขาหัวเท่านอนเฝ้าบ้านแล้วเจ้ามาต้องมาเที่ยว มาฉันน่ะเฒ่าแล้วฉันก็ลืมกันว่า พยายามยิ้มเพิ่นก็ว่าสมัยโอน <laughs> เฒ่ายิ้ม ไม่ได้เลยค่ะทั้งกล้องไม่เป็นไรมือถือเอา ถ่ายวิดีโอนั่นแล้วให้เราถ่ายให้เราซอยถ่ายเอาพี่น้อง ก็ค่อยซอยถ่าย เมื่อวานนี้เขากับ ก่อนจะขึ้นเรือเขาก็มีให้เซลฟี่นะใครจะเอารูปคนละ 100 บาท100
ใช่ใช่
บาทเมื่อวานนี้สวยเขา
ที่นั่นก็มี
เขาทำให้สวยใส่กรอบให้อย่างดี100 เดียว <laughs> เป็นที่ระลึกว่าไปลงเรือ <laughs> เออ
ใช่ใช่
เขาทำให้สวยอยู่ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็มีน้ำใจดีนะเมื่อวานก็ให้ทิปเด็กเรือ
อืม
คนละร้อยละร้อยก็ได้เยอะอยู่นะ8 คนก็
ครับ ค่าบริการ
ใช่
งานบริการต้องเด็กมันอยากได้
ค่าบริการในเรือไงเขาจะได้มีกำลังใจเนาะ
ใช่ ไม่งานบริการ เป็นเรื่องอะไรเป็นปกติ
เขาก็บริการดีอยู่ก็คือลูกทำให้ลูกค้าประทับใจนั่นแหละเที่ยวหลังก็จะได้มากับทัวร์เขาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ที่ น้องก็เยอะ ที่นี่น้องบริการเยอะเด็กบริการ ที่ท่าเรือนี่เต็มเลยเนี่ย ที่รถพบที่จะมีวิดีโอถ่ายวิดีโอก็มีนะ พี่อยากให้เขาถ่ายให้นะที่ท่าเรือเนี่ยที่บริษัทเนี่ย
บางคนเขาก็อยากเก็บภาพอยากทำวิดีโออยากเก็บภาพไว้ไปดูแหละ
มันมีเต่าทะเลด้วยนะเจ๊ เต่าก็มีบางทีเราก็ได้เห็นเต่าด้วย
รอ
ครับที่ใกล้ๆเกาะอันมีเต่าสองสามตัวอยู่ ผมไปอากาศนี้น่าได้เห็นแหละ
เอาใหญ่
บางทีก็ได้เห็น dolphin นะ โลมามันว่าย ตามเรือบางครั้งก็ได้เห็นแล้วแต่โชคดีไห
อืม
แต่ถ้าเต่านี่มีนะเต่าทะเล
มัน ไม่น่าฝนมันจะมาให้เราเห็นหรือเปล่า
มีอากาศดีๆก็มีเห็น
Maybe see dolphin.
Nice. Yeah.
Uh-huh.
Dolphin,
But not sure, but not sure, maybe, yeah.
they follow the boat, they follow the boat
Yeah.
Follow.
and they go on the way and you can see some people
อืม
someday lucky you can see dolphin, they
อืม
Yeah.
follow the
ดีนะ
boat, yes.
อยากเห็นดูสาธุให้โชคดีมั้งเถอะวะ <laughs> Maybe lucky, maybe see.
Maybe 3-4 minutes.
Maybe.
Yeah.
Around maybe you can see the turtle,
อืม
big turtle in the sea.
Yeah.
They are around the island.
Yeah.
แต่โชคดีก็ได้เห็น
Two three two, yeah.
แหละนะ
มีอยู่ผมไปยันเจอก่อน
แต่โชคดีก็อาจจะได้เห็นมันก็ไม่ได้เสมอไปหรอกบางคนบางตัวบางทีโชคดีมันก็ขึ้นมาให้เราเห็น
ปีที่แล้วลูกค้า ไอ้ 2-3 วันที่แล้วผมขับ ลูกค้า ชอบใจได้เห็นเต่าทะเลสองสามตัว
อืม
ตายไปแล้ว ให้ผมดูอีก You know, you see, oh I see before.
เขาชอบพวกนักท่องเที่ยวเขาชอบ ที่มันอะไรแปลกๆแล้วก็เป็นธรรมชาติอะ ได้ครับ เดอะวิลล่า ตะวันโผล่แล้ว ตะวันโผล่แล้วทุกคน เดินทางยาว6 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งนั่นแหละกว่าจะกลับกว่าจะได้กลับเข้า บ้านเข้าโรงแรม
One day trip.
Are you happy today?
I'm happy today.
ตรงนี้จะมีคา อาเจ๊
No happy no shower
ตรงนี้
จ้ะ
จะมีคาเฟ่มาดูบัว เนี่ยคาเฟ่มาดูบัวเนี่ยเป็นบัวกระด้งอ่ะ
เหรอ
บัวใหญ่
อ๋อบัวกระด้ง
ที่คนนั่งครับคนไปนั่งได้ฮะ
ใช่ใช่เคยเห็นอยู่
เนี่ยที่เนี่ย เขามีจะมีถ่ายรูปคาเฟ่ ร้านอาหาร
อ๋อเหรอ สวยไหมวิวของเขาอ่ะ
ก็บัวไม่ได้เยอะเจ๊แต่บึงมันก็สักเท่าสระน้ำสัก10 คูณ 10อ่ะ
เมื่อก่อนรู้สึกว่ามันจะมีที่สวนหลวงนะ
มันเป็นบัวกระด้ง
ใช่ใช่บัวกระด้งอ่ะ ที่สวนหลวงอ่ะมีนะเมื่อก่อนตอนนี้มันยังมีอยู่หรือเปล่า สวนหลวงร9อ่ะ ทุกคนคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันที่ท่าเรือที่หาดที่เกาะก็แล้วกันนะคะทุกคนนำเที่ยวอีกหนึ่งวัน